อาชีพนวดหน้าอกหลังจากศัลยกรรมมีนมองว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมาก ผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาวประเภทสองผู้หญิงดาราเซเลบเหล่านี้นะคะมีนให้ไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องทำศัลยกรรมทรวงอกอย่างแน่นอน เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองและสายงานของตนค่ะ และก็รวมไปถึงแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการออกสื่อออกกล้อง แต่จากที่ตัวมีนเนี่ยหาข้อมูลร้านนวดหน้าอกหลังศัลยกรรมเฉพาะทางหรือว่าร้านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวมีนเองเนี่ยก็หาข้อมูลมาจากหลายที่หลายแห่งค่ะทุกคน ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปใช้บริการนะคะ มีนขอแนะนำที่ siri care center ค่ะ ที่นี่เขาเป็นสถาบันสร้างครู สร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งเขาจะตั้งอยู่ที่ซอยนครินทร์ สี่สิบ ตรงข้ามซีคอนสแควร์ค่ะ สถาบัน siri care center เป็นสถาบันแรกที่เปิดสอนนวดหน้าอกหลังศัลยกรรม และมีลูกศิษย์ทั่วประเทศรวมไปถึงต่างประเทศด้วยค่ะ และที่สำคัญที่นี่เปิดสอนและให้บริการมามากกว่า สิบสี่ ปีค่ะ จุดเด่นของสถาบัน siri care center นอกจากจะให้อาชีพแล้วยังเป็นแห่งแรกแห่งเดียว ที่ให้เครื่องมือไปพร้อมกับอาชีพค่ะ มีขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น การสร้างเพจให้กับลูกศิษย์ การออกแบบปก หรือว่าการออกแบบโลโก้ให้รวมไปถึงการลงคอนเทนต์ และขณะที่ลูกศิษย์เรียนอยู่นะคะ จะมีช่างภาพเนี่ยคอยถ่ายภาพให้ด้วยค่ะ เพื่อให้ลูกศิษย์จะได้เก็บภาพไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ทันที และที่สำคัญไปกว่านั้นทางสถาบันของเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยเลี้ยงเพจให้กับลูกศิษย์ของเราทุกคน เพื่อให้เพจมีความแข็งแรง และสามารถที่จะยิง ad โฆษณาบน Facebook ได้อย่างถูกต้องตามกฎค่ะ ซึ่งสำหรับตัวมีนแล้วนะคะ มีนมองว่าสถาบัน siri care center เนี่ยเข้าใจในการให้อาชีพ และเข้าใจในการให้เครื่องมือที่ทันสมัยกับลูกศิษย์ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้ลูกศิษย์ของสถาบัน siri care center สามารถต่อยอดและทำธุรกิจได้ทันทีค่ะ ซึ่งสำหรับมีนแล้วนะคะมีนมองว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ที่เราจะลงทุนเงินเพื่อสร้างอาชีพให้กับตนเอง ซึ่งเราเนี่ยได้ทั้งอาชีพได้ทั้งเครื่องมือ พร้อมที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทันทีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพนวดหน้าอกหลังศัลยกรรม อาชีพกดสิว อาชีพนวดหน้าสปา หรือสปาศีรษะเวียดนามที่กำลังฮิต ทุกคนสามารถปรึกษาที่สถาบัน siri care center ได้เลยค่ะ และอย่างที่มีนบอกเลยค่ะทุกคนคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะนอกจากจะให้อาชีพแล้ว ยังให้เครื่องมือกับลูกศิษย์ทุกคน และยังดูแลเพจเลี้ยงเพจให้กับลูกศิษย์คิดและวิเคราะห์ให้ลูกศิษย์สามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ทันที สนใจสร้างอาชีพอย่าลืมนึกถึง siri care center สถาบันสร้างครู สร้างงานสร้างอาชีพนะคะ